เอากับเอาหน้าปลาแล้วไปเล่งของเจ้าของให้มันแล้วซะ
เร่งอยู่
บ่ต้องเดินไปเยี่ยจักมื้อ
ข่อยเร่งข่อยบ่ได้หยุดจักมื้อเดะเด็กน้อยเขาหยุดข่อยก็เฮ็ดของข่อยไปนำ
จักล้านแล้วจ้า
สิอยู่ประมาณล้าน แต่ได้ยินแว่วๆอยู่นี่ล้านประมาณล้านสามละล้านสี่แล้ว
มันก็ว่าสี่ล้านห้าล้าน
แต่ว่าค่าสร้างค่าสร้างเขาก็ได้คนละหมื่นกว่าบาทเด้
ลองดู ไปเป็นไปโอ้หนึ่งข่าวเลย โอ้หนึ่งข่าว หนึ่งข่าวเร็วๆเดือดได้แน่
ครับ แจ้งครับบาดนี้ ไป ครับส่ำนี้ล่ะครับขอบคุณหลายๆครับ